บอกก่อนครับว่ารถคันนี้เนี่ย Mercedes-Benz เปิดตัวด้วยราคา สามล้านสามแสน กว่าๆเลยนะครับ แต่ในวันนี้เป็นมือสองอยู่ที่ผมนะช่วงเวลานี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ รถยนต์คันนี้คือ Mercedes-Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid รุ่นย่อยตัว AMG Dynamic ครับ ราคาออกใหม่ผมบอกไปแล้ว สามล้านสาม วันนี้เหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน และผมต้องบอกเลขไมล์ตรงนี้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลครับ ลูกค้านำรถเข้าศูนย์ service ตามระยะตลอดนะครับ อันนี้คือลูกค้าดูแลมาจนถึงปัจจุบันและได้ทำการขายให้เราก็ทำการเปลี่ยนรถยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คันนี้เบื้องต้นผมนำไปทดลองขับมานะครับ ขับได้ปกติ ทุกอย่างปกติแน่นขับดีด้วยนะครับ และต้องแจ้งก่อนว่ารถยนต์คันนี้นะครับ ถุงลมจะเป็นโช้ค Airmatic นั่นเองนะครับ จะมีโช้คเป็น Airmatic นะครับ ไม่ใช่ถุงลมเป็นโช้ค โช้คจะเป็นถุงลม Airmatic นะฮะ ก็ต้องบอกว่าในสมัยก่อนเขาบอกกันว่าซ่อมกันเป็นแสน ทุกวันนี้ใช้คำว่าไปซื้อเปลี่ยนใหม่เป็นคู่ได้เขาขายเป็นคู่นะครับ หรือจะนำไปซ่อมนะครับ ราคาย่อมเยามากๆแล้วนะครับ ประมาณหมื่นบวกลบอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพามาชมว่ารถคันนี้สภาพเป็นอย่างไรแล้วกัน ก่อนอื่นเลยก็สภาพสีนะครับ คันนี้ก็ผมเชื่อว่าต้องมีการเคยทำสีมาแหละ เพราะว่ามันดูสวยงามเกินไปกับรถไมล์แสนเก้าต้องมีการเก็บงานสีมาบ้างนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่บ่งบอกความเดิมของเขาได้คือพวกเอ่อเลเบลมอกต่างๆที่ติดอยู่นะครับ ซึ่งยังคงอยู่หมด หลังคานะครับ เอ เอ็ม จี ได้ได้เป็นหลังคาแก้วมาด้วยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมพาไปตรวจข้างในว่ามีรั่วหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูต่อนี่ไฟหน้านะครับ จะเห็นว่าอาจจะเหลืองนะครับ เท่ากันทั้งสองฝั่งนะ เพราะว่ามันเป็นรถปี สองพันเจ็ด นะครับ โอเคนะคุณผู้ชม ส่วนไฟหน้าก็จะได้เป็น แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับ ตามแบบฉบับของ เอ เอ็ม จี นะครับ ล้อนะครับ ได้ล้อขอบ สิบเก้า นะครับ มีคาลิปเปอร์ Mercedes ด้วยนะฮะ และในส่วนนี้นะครับ อยากให้เห็นว่าเขามีกล้องรอบคันนะครับ กระจกมองข้างมีกล้องอยู่ด้านใต้นะฮะ โอเคนะครับ อ่ะแล้วลืมแจ้งไปว่าทะเบียนนะ ทะเบียนนี่สวยๆอย่างนี้ไม่ได้ให้นะครับไม่ได้ให้ อ่ะ มาเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดูกันนะครับ นี่นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะ พละกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ นี่เลเบลยังอยู่นะครับ นี่เลเบลมอกด้านหน้ายังอยู่นะครับ แต่มีการเปลี่ยนสีออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานของเขานะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตนะครับ หาซีเรียลก่อน โหฝุ่นเยอะหน่อยนะคุณผู้ชม นี่ครับ serial ยังคมชัดอยู่นะแต่อาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับเห็นไหมครับ นี่นะแต่ยังคมชัดอยู่นะอันนี้เป็นการยืนยันนะครับ อันนี้ส่วนของน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ดูเลยนะครับ ไม่มีแกะคันไขเลยนะครับแล้วก็แผงข้างด้วยนะครับ ผมเอามือเช็คเลยเนาะ serial คมอยู่นะครับ ดูฝั่งนู้นต่อเลยนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชม อ่าสวยเลยน็อตฝากระโปรงก็สวยอยู่นะครับ มาทีนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพภายใน ไมล์แสนเก้าเดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ดูสภาพเบาะกันมีใครคาดหวังไหมว่าเบาะจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ ดูแผงข้างก่อน ตัว เอ็ม จี นะครับจะปรับตัวรองต้นขาได้ด้วยนะครับรวมถึงพนักพิงศีรษะนะครับปรับได้เบาะมี memory สามตำแหน่งนะครับฝั่งผู้โดยสารก็มีนะครับรวมถึงจะได้ลำโพงเป็น Burmester มานะฮะดูสภาพเบาะครับไมล์แสนเก้า ผมบอกแล้วเบาะหนังเบนซ์เนี่ยทนทานนะเห็นไหมแต่มีร่องรอยนิดนึงเนาะเพราะว่าไมล์แสนเก้านะครับพวงมาลัยยังสวยอยู่พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ นี่นะครับ เกียร์อยู่ที่คอนะครับอันนี้กดดูกล้องได้นะครับพอกดดูกล้องจะขึ้นที่หน้าจอนะครับส่วนฝั่งคนขับที่กล้องไม่ขึ้นก็เป็นเพราะว่าผมเปิดประตูอยู่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใช้วิธีนี้ เดี๋ยวผมอย่างนี้ก่อนอ่าปิดประตูตากล้องอ่ะคุณผู้ชมจะได้ดูว่ากล้องมันติดหมด นี่นะครับกล้องติดหมดเลยนะเห็นไหมครับ โอเคเข้าจากทางหน้าต่างเอาเนาะ แล้วก็ด้านจากประตูจะได้เป็น keyless go ทั้งสี่บานนะครับ ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีนะครับ แผงข้างฝั่งนี้ต่อเลยครับ สวยงามเนาะนี่มีแยก tweeter ให้ด้วยนะครับสภาพเบาะนะครับ สวยงามเลย ตัวเบาะสามารถปรับพับได้ด้วยนะครับเบาะแถวหลังนะครับ ตามมาดูต่อครับอ่าอันนี้เหมือนจะฟิล์มมีปัญหานะครับตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนฟิล์มให้นะครับเปลี่ยนทั้งคันเลยเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งคันนะครับ โอเคนะอย่างที่ผมบอกเลยมี memory เนาะเหมือนกันนะครับคอนโซล เบาะต่อเลย โอเค มานี่เลเบลมอกอยู่ทุกบานนะครับโน่นด้วยเนาะ อยู่ทุกบานนะครับ แผงข้าง อ่าดูสภาพเบาะต่อเลยครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของฝาท้ายกันบ้าง ซี สามห้าศูนย์ อี C ก็คือคลาสของรถยนต์นะครับความหมายสามห้าศูนย์ก็บ่งบอกว่า เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ก็จริงแต่พละกำลังเนี่ยเทียบได้กับรถที่มีเครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย ซีซี นะครับส่วน E หลังก็บอกว่าเขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า plug-in นั่นเองนะครับตัวชาร์จ plug-in จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้มาด้วยเนาะ คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันแหละแล้วก็กล้องอยู่ใต้ฝาพับบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมจะมีฝาพับนะป้องกันให้กล้องเราเนี่ยใสอยู่ตลอดเวลานะไม่มีฝุ่นมารบกวนนะครับพอจะใช้เขาถึงเปิดออกมาฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ ภายในเห็นไหมครับนะก็มีพื้นที่วางของอยู่พอประมาณนะครับตัวพับเบาะก็คือตัวนี้เนาะสามารถพับเบาะแถวหลังได้นะครับ หลังรถจะมีปุ่มล็อกรถแล้วก็ปุ่มปิดฝาท้ายปุ่มล็อกรถเนี่ยกรณีที่เราทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเก็บของท้ายรถแล้วก็ล็อกเลยแล้วเราก็กดปิดฝาท้ายแล้วก็เดินต่อได้เลยนะครับกดปิดฝาท้ายกันครับ โอเค มาดูด้านหลัง แต่ผมไม่ขอนั่งนะ C-Class อาจจะไม่เหมาะกับผมนะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ครับแอร์ให้มานะครับแอร์หลัง พนักวางแขนตรงกลางนะ นี่นะครับ มีที่ใส่แก้วนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็มี ISOFIX ล็อกคาร์ซีททั้งคู่เลยนะครับ มาขึ้นเบาะหน้ากันนะครับ ขออนุญาตครับ ขึ้นเลย
ให้เดินทางลงไปภาคใต้
โอเค
ทันทีที่ผลของขึ้นรถเสร็จ และทั้งหมดนี้เป็น
headroom ก็ยังพอมีเหลือนะสำหรับรถที่เรียกว่าเป็นรถขนาดเล็กของ Mercedes เนาะ C-Class ใช่ไหม แต่ไม่เล็กตามตัวเลยผมก็นั่งได้นะผู้ชายไซส์ใหญ่ยังนั่งได้มีลูกค้ามาแซว มี เอฟ ซี มาแซวในช่องด้วยถ้ารถคันนี้คุณปาร์คบอกว่าคุณปาร์คนั่งได้คนทั่วไปก็น่าจะนั่งสบาย นะครับ ก็อันนี้เรื่องจริงนะเพราะผมมาเป็นคนที่ค่อนข้างตัวใหญ่เลยแหละแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ผมจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีกว่านี้นะครับ ไปตรวจเลือดมาหมอ โดนหมอดุเลยนะครับทำไมคุณไม่ดูแลตัวเองดีๆเลยนะครับ อ่ามาดูกันต่อครับอ่าด้านบนตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดปึ๊บ พอเปิดปุ๊บเราดูรอบตรงนี้นะครับเห็นไหมเราหาคราบน้ำก่อนมีคราบน้ำหรือเปล่า อ่า เพราะว่าทำไมมันเป็นหลังคาแก้วเนาะเราต้องดูว่ามีน้ำรั่วหรือเปล่าอย่างอันนี้ไม่มีเลยเนาะ อย่างนี้ก็ไม่มีรั่วนะครับนะก็ตรวจสอบกันไปนะครับหน้าจอตรงนี้นะครับควบคุมได้ด้วยนี่เลยทัชแพดนะครับแล้วก็ jog wheel ที่อยู่ตรงกลางรถนะครับ ให้มาทั้งคู่นะผมชอบนี่โหมดขับขี่นะครับปรับได้หลายโหมดเลยนี่โช้ค Airmatic สามารถยกรถขึ้นได้ประมาณสามเซนนะครับพอขับเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยวเขาก็จะหดลงให้เองโหมดขับขี่ไฟฟ้านะครับอยากใช้เป็นไฮบริดหรือใช้แบตล้วนหรือจะให้ชาร์จอย่างเดียวก็สามารถทำได้นะครับ อ่าแล้วตอนนี้เราก็ควบคุมในหน้าจอเดี๋ยวผมลองปรับเล่นเห็นไหม เราสามารถไปดูได้นะการตั้งค่าต่างๆนะครับ อ่ากล้องเนาะ หรือว่าเราจะปรับโหมดขับขี่นะครับเห็นไหมมันก็จะปรับตาม นะครับ อืม แล้วแต่ชอบเนาะ คือต้องบอกว่าโช้ค Airmatic เนี่ย ข้อดีก็คือให้ feeling ที่กระชับได้ ให้นุ่มนวลได้นะครับ แต่อย่างที่รู้ก็ ราคาค่อนข้างสูง เพราะอย่างถ้าเราเปลี่ยนโช้ค Fortuner ทั้งคันเนี้ย หลักพันใช่ไหมได้ทั้งคันแล้วเนาะ แต่อันเนี้ยใช้คำว่าซ่อมต้นละหลักพันแล้วกัน เกือบหมื่นอะไรเงี้ยนะครับ ราคามันก็มีความแตกต่างกันอยู่เนาะ แต่ถ้ารับได้เนี่ยคุณจะได้ feeling การใช้งานรถที่แบบ feeling ดีมากๆเลยนะ พวงมาลัยหุ้มหนังเป็นท้ายตัดนะครับ เอ เอ็ม จี จะได้ท้ายตัดมานะครับ มี paddle shift อยู่หลังพวงมาลัยด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็เกียร์อยู่ที่คอเนาะ ตรงนี้เป็นที่ปรับพวงมาลัยนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ สะดวกมากนะ คันนี้สภาพยังสวยอยู่เลยนะคุณผู้ชม โดยรวมยังสวยอยู่เลย ไม่ เดี๋ยวผมให้ดูผมไม่หลอกแสนเก้าจริงๆ แสนเก้าที่ผมเมื่อกี้เลย นะครับ มันมาแสนแปดปลายๆแหละ ผมขับอีกนิดนึงก็กลายเป็นแสนเก้าแล้ว <laughs> นะครับ ก็มาแสนเก้าที่ผมลืมถ่ายไว้เลยนะ ตอนเลขกลมๆ โอเคนะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวผมสรุปหน้ารถครับ ขอย้ำอีกทีแล้วกัน รถคันนี้คือ Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid ตัว AMG Dynamic รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ออกใหม่ สามล้านสาม วันนี้เป็นมือสองเหลือแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน หายไปเยอะมากๆเลยครับ ถ้าใครสนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่วิสารออโต้คาร์นะครับ ผมยังมีเบนซ์ บี เอ็ม Volvo และรถอีกหลากหลายให้คุณมาลองขับครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามา มาลอง feeling ให้รู้ว่าเราชอบรถคันนี้จริงไหม เห็นในออนไลน์แล้วมันสวย เห็นตัวจริงแล้วมันสวย แต่ยังไม่ได้ขับ อยากจะมาลองขับดูว่ามันดีเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า ลองเข้ามากันได้เลยครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ และคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ